สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนสู่ Dreamlove Channel นั้นตอนนี้ดิมมาปั่นจักรยานกับคุณพ่อนะ คุณพ่อปั่นอยู่ข้างหน้า นั่นแหละเราก็ปั่นเร็วๆนะ นี่มันแค่ปั่น เห็นยัง ตอนนี้ใช้กล้องหน้านะ รถก็เยอะมาก <laughs> ปั่นไปในซอยข้างหลังหมู่บ้านคันที่พาสุสีนะคะ วันนี้นะ จิมก็จะมา จริงๆเราพูดผิดก็จะมาแบบ ท้าช่องฟ้า Channel นะ ได้ยินไหม ได้ยินนะเปล่า จะมา อือ รถเยอะ <coughs> จะมาท้าช่องฟ้า Channel นะคะว่าให้ คือปั่นจักรยานในวิวทิวทัศน์ที่มัน สวยๆ แล้วก็ถ่ายวิดีโอลง YouTube นะ ให้ช่องฟ้า Channel ทำตามด้วย ว้าวมันสวยมากเลยอะ อืมอืม อืม เสียงเด็ก เดี๋ยวก็จะปั่นไปหิน โอเค เดี๋ยวปั่นไปให้ดูข้างหน้านะ พ่อ ออกกำลังกลับหากลับแล้วไปออกกำลังกายตรงกูท็อปปะล่ะ ก็เครื่องเล่นเมื่อกี้ไง เอาปะ ขนาดเฟิร์นยังไปออกเลยแล้วก็นี่มัน ว้าว ตอนนี้ก็ถึงป่าเออมันเขาเรียกว่าอะไรอะ ตอนนี้นะจิมพูดดังไม่ได้เพราะว่า ตอนจิมพูดดังไม่ได้เพราะว่าป่าอ้อย จิมพูดดังตอนนี้ไม่ได้เนื่องจากจิมไปจักรยานแล้วก็ถือกล้องหน้าแล้วกลัวคนเข้าใจว่า จิม พูดคนเดียว คือมีความหมายโอ้แสงแดดเออ ถ้ามีเสียงรบกวนไง ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเคมีเสียงรบกวนหน่อยนะ น้องหมา ข้างหน้าเป็นโค้งแล้ว ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงหรือเสียงเบายังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เนื่องจาก เหตุผลอย่างที่บอกไปแล้วไม่สามารถพูด เออพูดเสียงดังได้ เนี่ย คนมองแค่ถือโทรศัพท์คนก็มองเต็มแล้วอะ <laughs> มีความ คือเราปั่นมาไกลมากเลยนะไม่ใช่ว่าเราเพิ่งมาปั่นเนี่ย คือออกจากบ้านมาประมาณสองกิโลแล้วอะ ถ้าช่องฟ้า Channel ไม่สามารถที่จะ ทำคลิปได้จริงๆก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องทำก็ได้นะ ก็เข้าใจอยู่ว่าการที่ปั่นจักรยานไป ถือโทรศัพท์ไปมัน ยากมาก โดยเฉพาะ เรื่องรถนี่ต้องรีบระวังโอ้โห แล้วยิ่งเจอลูกระนาดเนี่ย เจอคนอีกเนี่ย ไม่หอยแล้ว โอเคมันเป็นแค่นี้นะ วิวทิวทัศน์ก็ สวยจังเลย แต่ถือกล้องไปมันก็เมื่อยแขนนะ ดูวิว รถหลังมา แดดนี่มัน ช่างเจิดจรัส เหลือเกิน นะ อันนี้คือจิมขับมือเดียวนะ ก็ถ้าช่องฟ้า Channel ทำไม่ได้ จริงๆก็ไม่เป็นไรนะ โอเค ตอนนี้ไม่สวยแล้ว งั้น อืม คิดดูแล้วนะ ช่อง งั้นดิมขอท้าช่อง ทุกๆช่องเลยค่ะให้ทำ ปั่นจักรยานแล้วก็ถ่ายวิดีโอลง YouTube นะ หมายถึงทุกช่องที่ติดตามดีมาค่ะ พาทุกช่องที่ติดตามดีอยากจะให้เห็นเงา เห็นไหม มันเหมือนคนบ้าแค่ไหน คือตอนนี้มีความเหนื่อยแล้วนะ เฮ้ย ฉัน โอ้ยไม่เคยปั่นมาไกลขนาดนี้มาก่อน นี่เคยนะ เคยปั่นมาไกลขนาดนี้นะ แต่ เหนื่อย ยังปั่นจะรอบปทุมแล้วมั้ง <laughs> นี่ว้าว ตรงนี้สวย เราจะหันไป รถมารถมา เล่นโทรศัพท์อยู่ค่ะ เล่นไปด้วยปั่นจักรยานไปด้วยแหละค่ะโอเค รถก็มาอีก รถมา รถหลองออม <coughs> เอ้ย คือดิมก็จะบอกเพื่อนๆว่า คือ ดิมไม่สามารถปั่นไปแล้วก็ คุยกับกล้องไปได้นะ ใครที่อยากเห็นวิวทิวทัศน์ข้างหน้าก็ โอเคนะ สำหรับ part นี้มันก็หกเจ็ดเจ็ดนาทีแล้วขอจบคลิปนี้ เจ็ดแหละว้า ขอจบคลิปนี้แล้วมันก็ part ต่อไปนะคะ ดิมจะถ่ายกล้องหน้าให้เพื่อนๆดู ให้เพื่อนๆดูนะ กล้องหลังพูดผิดถ่ายกล้องไหนไม่มาดูสำหรับคลิปนี้ คนมองตึมเลย เนี่ยคนมอง เห็นไหม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ ขอตัวลาไปก่อนเพราะดิมจะถ่ายเออ เขาเรียกว่าอะไร กล้องหลังให้มันดูสวัสดีค่ะคุยดูกันนะ